โอมอัคคีพาหูปุผังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสา ธุ กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะเมีย ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หินสีมงคลประจำตัวของท่านที่เกิดปีมะเมียได้แก่ยูนาไค ยูนาไคนะคะตามตำราของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาเขียนไว้เลยนะคะว่าเป็นหินให้โชคลาภนะคะยูนาไคเป็นเทพีแห่งโชคลาภค่ะผู้ใดก็ตามที่ได้สวมใส่ยูนาไคจะช่วยให้ตัวผู้นั้นเนี่ยมีโชคลาภฟลุกๆเนี่ยเข้ามาสู่ผู้ที่ได้สวมใส่นะคะมีความสวยงามมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังยูนาไค สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นยูนาไคก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะก้อนกลมค่ะและหินอีกชนิดหนึ่งนะคะสำหรับหินประจำตัวของท่านที่เกิดปีมะเมียได้แก่อามาโซไนต์ อามาโซไนต์นี่นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นหินสีฟ้าอมเขียวอยู่ในจักระของลำคอช่วยให้ผู้ที่ได้สวมใส่มีในเรื่องของการติดต่อเจรจาการพูดคุยมีในเรื่องของการสื่อสารที่สามารถประสบความสำเร็จได้โดยง่ายได้รับความรักใคร่ความเมตตาปราณีได้รับการผลักดันและได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ อันนี้คืออามาโซไนท์สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม ต่อมานะ เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้นสิบใบแทนตัวท่านที่เกิดปีมะเมียค่ะ การจัดเรียงไพ่ในวันนี้ก็เรียงตามภพต่างๆที่ได้ศึกษามาจากท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมค่ะ อดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ ตอนนี้เลือกไพ่ออกมาครบแล้ว เดี๋ยวไปหยิบสีใครใจเรียงไพ่ก่อนเลย โอ้โห ไพ่ใบแรกมีความโอ้โห เป็นสวยงามทุกใบเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใบแรกที่ได้เนี่ยเป็น Seven of Wands Seven of Wands บอกให้ทราบเลยนะว่า ตัวของท่านที่เกิดปีมะเมียตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ตัวท่านมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวท่าน ท่านต้องเป็นผู้ที่คอยบริหารจัดการดำเนินการ ดูแลในเรื่องของระบบหน้าที่การงานในด้านต่างๆ ซึ่งไพ่บอกเลยว่าสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี ตัวท่านเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็ง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งอกตั้งใจอย่างเต็มที่ โอ้โห ถ้าพูดถึงในเรื่องของสิ่งที่เป็นความท้าทายของท่านที่อยู่ข้างหน้า ตัวท่านสามารถข้ามผ่านความท้าทายนั้นไปได้อย่างดี และอีกกรณีหนึ่งในด้านของการศึกษาการค้นคว้าการเรียนรู้ ตัวท่านมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจ มีความวิริยะอุตสาหะ และมีความตั้งใจในการลงมือทำอย่างเต็มที่ อย่างตั้งจิตตั้งใจแบบแท้จริง ด้วยความมีความจริงจังเนี่ยจากใจเลย ทำด้วยความรัก มีจิตใจที่ใจพร้อมกายพร้อมนะ โอ้โห Seven of Wands เรียกว่าดีสำหรับท่านที่เกิดปีมะเมียในใบแรกนะคะ ต่อมาใบที่สองได้ Six of Wands Six of Wands อยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระ บอกให้ทราบว่าการเงินการทองของท่านไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไพ่ใบนี้บอกเลยนะ ว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความสามารถ สามารถดึงศักยภาพ สามารถดึงความสามารถของตัวท่านเนี่ยออกมาสร้างให้เกิดเป็นรายได้ได้ในหลายๆช่องทางด้วย และไพ่ใบนี้นะ Six of Wands ยังบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านมีแล้วก็ยังเป็นผู้ที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบ่งปันโอกาสดีๆไปยังสังคมอย่างทุกๆคน ทั่วโลกด้วย คือท่านได้แล้ว ท่านไม่เก็บไว้คนเดียว ท่านมีในเรื่องของการแบ่งปัน มีในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล มีในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ตามศาสนา จึงส่งผลให้ตัวท่านมีรายได้ มีในเรื่องของธุรกิจการเงิน ระบบบัญชีรายรับรายจ่าย เป็นไป ตามระบบ อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว Six of Wands บอกเลยว่าธุรกิจการเงินการทองของท่านที่เกิดปีมะเมียไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะ ได้ไพ่ Eight of Wands ในไพ่ใบนี้บอกว่าตัวท่านที่เกิดปีมะเมียได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้องผู้บังคับบัญชาเพื่อนฝูงและยังมีโอกาสได้พบปะกับเพื่อนใหม่ผู้ที่ เข้ามาในชีวิตใหม่ๆเข้ามาดีเข้ามาสนับสนุนผลักดันในเรื่องของการเรียนการงาน แม้กระทั่งในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจเขาเข้ามาดี ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากเครือญาติพี่น้องจากเพื่อนฝูงและผู้บังคับบัญชา เข้ามาส่งเสริมผลักดันสนับสนุนในด้านของการเรียนการงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจ อาจเป็นธุรกิจออฟไลน์และธุรกิจออนไลน์ได้ด้วยเช่นกัน โอ้เรียกว่าดีเลยทีเดียวท่านที่เกิดปีมะเมียสามใบแรกเนี่ยได้ไพ่ไม้เท้าธาตุไฟทั้งนั้นเลยดังนั้นเนี่ยพลังงานของเขาจึงเป็นพลังงานแห่งความมุ่งมั่นเป็นพลังงานแห่งความตั้งอกตั้งใจเป็นพลังงานที่เข้ามา ผลักดันมาส่งเสริมและมาเสริมตัวท่านที่เกิดปีมะเมีย ให้ทำสิ่งใดหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ต่อมาได้ไพ่ Justice ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของ พันธุ Justice บอกเลยนะว่า คุณพ่อของท่านที่เกิดปีมะเมียต้องมีความระมัดระวังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าปวดบ่าปวดไหล่ปวดแขน ต้องมีความดูต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัย ของคุณพ่อหรือญาติผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายชาย ทางตัวท่านที่เกิดปีมะเมียคอยดูแล สุขภาพไม่ถึงขั้นไป ล้มหมอนนอนล้มหมอนนอนเสื่อหรือเข้าโรงพยาบาลนะคะเพียงแต่มีอาการปวดเมื่อยปวดข้อปวดกระดูกตามวัยเท่านั้นเอง แล้วตัวไพ่ Justice ยังบอกด้วยว่าที่อยู่อาศัยของท่านที่เกิดปีมะเมียที่อยู่อาศัยดี บ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยอยู่แล้วมีความสุข หากเป็นในออฟฟิศเป็นองค์กรเป็นสถานประกอบการของท่านสถานประกอบการของท่าน เป็น ฮวงจุ้ยที่เหมาะสมมีฮวงจุ้ยที่เหมาะสม สถานประกอบการแห่งนี้ตัวท่านอยู่แล้วมีความเจริญรุ่งเรืองและตัวท่านเองบุญบารมีของท่านเข้าไปผลักดันเข้าไปส่งเสริมให้องค์กรของท่านเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง โอ้โหได้ Justice นี่ดีมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชม ต่อมาเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจอ่านไพ่ใบที่ห้า อันนี้คือ Queen of Cups Queen of Cups ดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมก็บอกว่าตัวของท่านที่เกิดปีมะเมียเนี่ย ตัวท่านเป็นผู้ที่มีในเรื่องของพลังงานดีๆมีในเรื่องของ Sixth Sense ลางสังหรณ์ตัวท่านสามารถนำพลังงานดีๆตรงนี้ออกมาขับเคลื่อนสิ่งต่างๆที่ตัวท่านต้องการสรรสร้างและลงมือทำให้ท่านเขียนรายละเอียด ลงในสมุดบันทึกหาสมุดบันทึกมาสักหนึ่งเล่มแล้วเขียนรายละเอียดข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียงไปเรื่อยๆ เป็นเรื่องราวและโครงการต่างๆที่ตัวท่านต้องการสรรสร้างขึ้นมา อย่างเช่นท่านต้องการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษ เรียนรู้ภาษาจีนภาษาเยอรมันภาษารัสเซีย หรือท่านต้องการทำธุรกิจออนไลน์หรือบางท่าน ต้องการเปิดร้านกาแฟ โครงการใดๆก็ได้นะคะหรือแม้แต่บางท่านต้องการเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ศาสตร์การพยากรณ์ในทุกๆแขนง ให้ตัวท่านเนี่ยหาสมุดบันทึกมาเลยหนึ่งเล่มแล้วลิสต์รายการต่างๆที่ตัวท่านต้องการสรรสร้างและลงมือทำท่านต้อง มี เป้าหมายเลย อย่างชัดเจนว่าท่านต้องการทำสิ่งนี้และให้ท่านเนี่ยเริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้ในเรื่องที่ตัวท่านต้องสนอกสนใจบางท่านมีความรอบรู้ดีอยู่แล้วล่ะในวิชาบางวิชา และท่านต้องการความที่มีในด้านของความพิเศษหรือมีความเข้าใจในวิชาเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง ให้นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดและเรียนรู้กับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องนั้นๆอย่างแท้จริง และมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ท่านผู้ชมคะปัจจุบันนี้ความรอบรู้เปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากในทุกๆนาทีในทุกๆวินาที ซึ่งตัวเราเองต้องมีในเรื่องของการหมั่นศึกษาหมั่นเรียนรู้ในทุกๆวัน มีเรื่องราวใหม่ๆอยู่มากมาย นำตัวเองเข้าไปคลุกคลีกับผู้ที่เขาประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆแล้วอย่างแท้จริง นำความรอบรู้ที่ได้มาเพื่อที่จะนำความรอบรู้ที่ตัวท่านได้มาเนี่ยมาปรับปรุงมานำมาอาแดปนำมาพัฒนาศักยภาพความสามารถของตัวท่านให้สรรสร้างงานผลงานออกมาได้อย่างเป็นรูปธรรม และนำเรื่องราวดีๆต่างๆเหล่านี้ให้เกิดก่อประโยชน์กับตัวท่านและยังสามารถแบ่ง เรื่องราวดีๆไปยังสังคมและทุกๆคนทั่วโลกได้ด้วยอันนี้คือ Queen of Cups โอ้โหสวยงามมากๆเลยทีเดียวท่านที่เกิดปีมะเมีย ดูมาแล้วห้าใบนี้ดวงของท่านที่เกิดปีมะเมียอยู่ในเกณฑ์ดีดวงดวงเนี่ยสวนกระแสมากมายเลยทีเดียวท่านผู้ชมต่อมาได้ Five of Cups Five of Cups นี่นะคะบอกว่า ตัวท่านทำสิ่งใดก็ตามนะให้มีความมั่นใจในตัวเองมากๆให้เชื่อมั่นในฝีไม้ลายมือของตัวเองให้มากๆให้เชื่อในสิ่งที่ตัวท่านมี ติดอยู่กับตัวเป็นได้ทั้งความรอบรู้เป็นได้ทั้งสิ่งต่างๆที่มาเป็นแขนเป็นขาเป็นปีกเป็นหางของท่านให้ตัวท่านเนี่ยมั่นใจในสิ่งที่ตัวท่านมี และท่านจึงมีโอกาสและสามารถข้ามผ่านสิ่งที่เป็นความท้าทายของท่านเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะ Five of Cups ต่อมานะได้ไพ่ King of Wands โอ้โหวันนี้ดวงของท่านที่เกิดปีมะเมีย มีไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการงานการเรียนมากเป็นพิเศษและเป็นไพ่เกี่ยวกับธาตุไฟมากเป็นพิเศษเดี๋ยวไพ่ใบต่อมาก็เป็นธาตุไฟด้วยนะคะเป็นพลังงานดีๆบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดปีมะเมียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ชีวิตของท่านไม่ได้อยู่นิ่งเฉยแน่นอนท่านต้องมีในเรื่องของการสรรสร้างการปรับปรุงการพัฒนาศักยภาพในทุกๆรูปแบบในทุกๆช่องทางเนี่ยตลอดทั้งปีนี้อย่างแน่อย่างแน่นอน และใบนี้คือ King of Wands บอกให้ทราบว่าตัวคู่ครองของท่านนะเป็นผู้ที่มีความละเอียดเป็นผู้ที่มีความฉลาดไหวพริบดีมีความสุขุมพีรภาพเนี่ย มากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาเป็น สี่ choice choice ที่หนึ่ง ดูว่า สำหรับคู่ของท่านที่ แต่งงานแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วความรักของท่านเป็นอย่างไร ให้ไพ่ ทาโร่นะคะไพ่ชุดนี้นี่ท่านพาเมล่าคอมแมนสมิธเนี่ยเป็นผู้ที่วาดขึ้นมานะ โอ้โห อันนี้สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วนะ คู่ของท่านเนี่ย น่ารักมากนะคะ คู่ของท่านมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวท่านเนี่ยเป็นอย่างดี มีความเข้าใจ มีการดูแลกันเข้าใจในทุกรายละเอียดเลย เป็นแบบนี้ดีมากเลย ผมบอกให้ทราบว่าความรักของตัวท่านเนี่ยมีความโรแมนติก มีความเข้าอกเข้าใจ มีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดี มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่กัน มีการดูกันดูแลกันอยู่ตลอดเวลาเลย โอ้โห น่าอิจฉา สำหรับท่านที่เกิดปีมะเมียนะคะ ความรักในเกณฑ์ดีมาก สำหรับคู่ใดนะ ที่เคยทะเลาะกัน งอนกันโกรธกัน หลังจากดูคลิปนี้ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจแล้ว รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่ของท่าน คืนดีแน่นอน นะ กลับมาคืนดี อยู่ที่ตัวท่านด้วย ตัวท่านเองก็ต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่คู่ของท่านให้มากเป็นพิเศษ บางครั้งการมีเหตุมีผลมากจนเกินไป ก็ไม่ค่อยสนุกในเรื่องของชีวิตคู่ ชีวิตคู่ต้องมีในเรื่องของความเข้าใจ มีในเรื่องของการดูแลเอาอกเอาใจใส่ มีความเป็นกัลยาณมิตรกันดูแลกัน เหมือนกับตอนแรกๆที่ตัวท่านเนี่ยจีบกันใหม่ๆ ท่านต้องทำแบบนั้นนะคะ ท่านที่เกิดปีมะเมีย แต่อย่างไรก็ตามไพ่สามใบนี้บอกได้เลยว่าความรักของท่านอยู่ในเกณฑ์ดี และก็มีความเข้าอกเข้าใจกันมากมายเลยทีเดียว ต่อมาเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกสามใบ ดูว่าสำหรับคู่ที่ ยังไม่แต่งงานนะ แต่เป็นแฟนกันอยู่ ดูซิว่าความรักของท่านเป็นอย่างไรในช่วงปีนี้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของท่านที่เกิดปีมะเมียนะคะ อันไหนดูซิความรักของท่านเป็นอย่างไร อ่าในไพ่ได้ Three of Wands Page of เอ่อ Page of Swords แล้วก็ The Moon สำหรับท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ ไพ่บอกเลยว่าต้องมีการ ดูแลเอาอกเอาใจใส่กันให้มากๆ มีความเข้าใจกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้มีในเรื่องของ อย่ามีอย่าถือทิฐิของตัวเองนะมากจนเกินไป บางครั้งต้องใช้ในเรื่องของความเข้าใจกันดูแลเอาอกเอาใจใส่กันมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน The Moon เนี่ยเขาก็หมายถึงตัวท่านเอง ต้องมั่นใจ ในเมื่อท่านเลือกแล้วเลือกเลือกคนนี้แล้วคิดว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนพิเศษของคุณและคุณเลือกเขาแล้วคุณต้องก้าวไปข้างหน้าเดินก้าวต่อไปข้างหน้าแบบสุดเลยแบบสุดทางเลยไม่ควรจะ ก้าวถอยก้าวก้าวไปหนึ่งก้าวถอยมาสองก้าวแบบนี้ก็จะทำให้ความรักของท่านที่เกิดปีมะเมียไม่เกิดการพัฒนาไปข้างหน้า ดังนั้นเนี่ยให้มีในเรื่องของการดูแลเอาอกเอาใจใส่กันมีความเข้าใจกันรักกันเยอะๆแสดงความรักต่อกันให้มากๆแสดงความจริงใจต่อกันให้มากๆค่ะท่านที่เกิดปีมะเมียนะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกสามใบสำหรับ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกสามใบนะคะเรามาดูว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ ดูนะว่าเอ๊ะ เกณฑ์การมีคู่ของตัวท่านในปีนี้เป็นอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาสามใบนะคะ ได้ไพ่มาแล้วสามใบ โอ้โห สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่นี่นะตามหน้าไพ่แล้วเนี่ยก็บอกว่า ตัวท่านอาจจะ ยัง สนอกสนใจในเรื่องของการดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษมีความสนอกสนใจในเรื่องของธุรกิจการงานหรือการพัฒนาตัวเองยังคงเยอะอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ปีนี้ยังไม่มีคู่แน่นอนค่ะ ยังเจอยังไม่เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจหรืออาจจะมีใครเข้ามาแต่การพูดคุยกันพูดคุยกันแล้วอาจไม่เข้าใจกันหรือยังไม่ใช่ยังไม่โดน นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่มีคู่ท่านมีโอกาสมีคู่นะคะท่านที่เกิดปีมะเมียดังนั้นเนี่ย ก็ให้ลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง ทำตัวเองเนี่ยให้เป็นที่สนอกสนใจกับฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายตรงกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้มากเป็นพิเศษนะคะ ให้เวลากับความรักมากขึ้นนะอ่ะต่อมานะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาอีกสามใบสามใบนี้จะดูในเรื่องของ partner และหุ้นส่วนของท่านที่เกิดปีมะเมียนะคะ ดูซิว่าเอ๊ะหุ้นส่วนและ partner ของท่านเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นะคะ partner และหุ้นส่วนของตัวท่านเนี่ย partner และหุ้นส่วนของท่าน มีความวิตกกังวลใจอยู่ ในเรื่องของการสร้าง ผลงานสร้างรายได้หรือสร้าง เอ่อ target เป้า ยอดเขาอาจจะมีความวิตกกังวลมีความวิตกกังวลใจ ดังนั้นเนี่ย ต้องมีในเรื่องของการ meeting นะคะ มีการพูดคุยกับลูกทีมมีการพูดคุยกับ partner หุ้นส่วนของตัวท่านเนี่ยให้มากๆค่ะ และไม่ควรจะมีในเรื่องของการ สร้างความตึงเครียดในเรื่องของยอดในเรื่องของ target ในเรื่องของเป้าจนสูงจนเกินไป ต้องมีการปรึกษาหารือมีการประชุมอันนี้ต้องประชุมกันซะแล้วนะคะต่อมาเรามาดูไพ่ใบนี้นะได้ Strength ไพ่ Strength เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของมรณะ ไพ่ Strength บอกว่าตัวของท่านที่เกิดปีมะเมียเองสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไพ่ Strength มีพลังงานดีๆคือพลังงานธาตุไฟ บอกให้ทราบเลยว่าตัวท่านที่เกิดปีมะเมียเนี่ยตัวท่านเป็นผู้ที่มี ความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความมั่นใจ ทำสิ่งใดก็ตามนะมีการจัดลำดับขั้นตอนอย่างดีเลยมีความรู้มีความสามารถกล้าตัดสินใจและกล้าลงมือทำไพ่ใบนี้บอกเลยว่าตัวท่านทำสิ่งใดก็ตามนะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจจริงนะทำแล้วสำเร็จสุขภาพพลานามัยของตัวท่านแข็งแรงด้วย อืมดีมากๆเลย ต่อมาค่ะโอ้โห The Hermit ไพ่ The Hermit นี่นะ เขาบอกว่าตัวท่านที่เกิดปีมะเมียมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทุกวงการ หัวหน้าที่ทำงานผู้บังคับบัญชาให้การผลักดันให้การสนับสนุนตัวท่านอย่างเต็มที่ หากท่านใดที่มีการสอบการเทสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปีนี้เป็นจังหวะและโอกาสและถึงเวลาของท่านแล้วที่ท่านมีโอกาสสอบผ่านมีโอกาสได้บรรจุงานใหม่ๆส่วนสุขภาพพลานามัยของคุณแม่ของคุณ ต้องมีความระมัดระวังเกี่ยวในเรื่องของการปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ กรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหาร นะคะต้องมีความระมัดระวังสุขภาพเหล่านี้และแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวคุณแม่ของคุณมีความสนอกสนใจในเรื่องของธรรมะเป็นพิเศษ โอ้ใบนี้ยังพูดอีกได้ว่าสำหรับท่านที่มีโครงการมีเกณฑ์มีโครงการเดินทางไปในต่างประเทศ และเดินทางไปเหนือล่องใต้เนี่ยการเดินทางของท่านปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มี นะคะ The Hermit ก็บอกมาสวยงามมากเลย ต่อไปเป็น Queen of Swords Queen of Swords บอกว่า หน้าที่การงานของท่านที่เกิดปีมะเมียนะ งานยุ่งงานเยอะงานแยะเลยทีเดียว แต่ท่านก็สามารถบริหารจัดการได้เป็นตามลำดับขั้นตอนอย่างมีเหตุมีผลนะคะโอ้เรียกว่าดีลูกน้องบริวารให้ความเชื่อฟัง น่ารักนะคะและสำหรับบุตรด้วยลูกหลานบุตรบริวารในที่บ้านนะก็มีการดูแลมีการแสดงความรักกันอย่างดีเลยทีเดียวนะคะและลูกน้องบริวารในที่ทำงานก็ให้การผลักดันให้การสนับสนุนกับตัวท่านเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยท่านที่กำลังจะไปสอบกพสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบเป็น ซี แปด เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้ดีจังหวะและโอกาสของท่านมีเกณฑ์การสอบผ่านสอบได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างแน่นอนค่ะท่านที่เกิดปีมะเมีย โอ้โหโดยรวมแล้วดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะเมียอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ เบยิปซีคลายใจได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะเมียจบลงแล้วเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจ เข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามชาวซาอุพี่น้องคนไทยทุกท่านทุกคนทั้งในประเทศไทยและที่อยู่ในทุกๆมุมบนโลกใบนี้ เข้ามารับชมกันครั้งใดก็คอยติดตามเบกันตลอดให้กำลังใจกับเบยิปซีคลายใจกันตลอดเลยทีเดียว ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น อ้ออย่าลืมนะคะวันนี้การพยากรณ์อยู่ในเกณฑ์ดีมากดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดปีมะเมีย ดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วให้หมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระเพื่อเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวท่านอยู่ตลอดเวลานะคะกราบสวัสดีค่ะ